สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดนะครับ วันนี้สั่งของมาอีกแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ อ่าผ้าคลุมรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่า บ้านผมเนี่ยขี้นกเยอะนะครับ ก็เลยต้องซื้อมาคลุมกันฝุ่นกันฝนบ้างนะครับ โอเคเรามาแกะเลยแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะฮะ โอ้ห่อมาอย่างดีนะทุกคน ดูซองฮะ อ่าเป็นภาษาจีนด้วย นี่โอ้ลายสีอย่างนี้นะครับ โอ้โห ดูกว้างๆครับทุกคน นี่ฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไป ลองคุมดูว่าจะโอเคหรือเปล่ายังไงหรือเปล่า ใหญ่หรือเล็กเกินไปหรือเปล่านะครับ ไปกันครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมา ใส่ดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ นะมาดูใกล้ๆเลยนะฮะ เป็นผ้าคลุม นะฮะ อันนี้คือจะมีเขาเรียกว่า ใส่ อ่า นี่ครับเขาเรียกว่ากระจกนะเรามาดูใกล้ๆครับใส่ยังไง เราใส่กระจกตัวนี้ก่อน อ่าดูใกล้ดูด้านหน้าเลยครับ แล้วก็ใส่ไปเลยครับ แล้วอย่างนี้ อันนี้ก็ ใส่ตรงจุดนี้เออ ใช่ไหม อ๋ออันนี้คือด้านหน้านะครับ คือด้านหน้า นี่ คือด้านหน้า ไม่เคยซื้อมาใส่ครับลองดู Lazada ดู ด้านหลังเราก็ใส่อย่างนี้ ผมว่าโอเคอยู่นะทุกคน นี่ฮะ ก็คลุมหมดแล้วครับ กันฝุ่นกันอะไรต่างๆ โอเคครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ลองไปซื้อใส่ดูแล้วกันนะครับ ก็ เป็นรูปแบบแนวแนวนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆครับ นี่ฮะ ผมว่า มิดพอดีนะครับ ตรงนี้ โอเคใครที่สนใจก็ลองไปซื้อดูใส่ดูแล้วกันนะครับกันฝุ่นกัน ฝนกัน ขี้นกนะครับ